เอาล่ะก่อนจะไปรับชมกันก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจผู้แปลแล้วก็ช่องสำรองของช่องเราไว้ด้วยล่ะเอาละไปกันเลย let's go
ฉินหนาน บุตรแห่งชูล่า
โอ้ในที่สุดก็จัดการได้สักที หนิงหยอหยินทางนั้นเจ้าเป็นยังไงบ้าง
อ่าไม่ต้องเป็นห่วง ข้าใช้พลังสายฟ้าของข้าจัดการกับมันทำให้มันเป็นอัมพาต ตอนนี้มันไม่สามารถขยับได้แล้วล่ะ
เออ ข้าคิดไม่ถึงเลยว่าเจ้าจะแข็งแกร่งขึ้นเร็วขนาดนี้พลังของเจ้าตอนนี้มันแข็งแกร่งกว่าตอนที่อยู่ร้านประลองซะอีก ข้าก็บอกแล้วไงว่าข้าเป็นพระเอกของเรื่องนี้นะจะให้ค่อยๆกระดิบกระดิบแบบตัวประกอบอย่างพวกเจ้างั้นเหรอ <laughs> ไม่เอาด้วยหรอก
เออตอนนี้ข้าระอยากจะเออลุกขึ้นไปตบปากเจ้าสักสองทีจริงๆเออ
แบ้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 ก็เข้ามาดิก็เข้ามาดิครับ
น่าเสียดายนะที่เจ้าลุกขึ้นไม่ได้
ฉินหนานจะจัดการกับเจ้าพวกนี้ยังไงดี
ฮะ เอ้ขยับไม่ได้ เวรละ เอาพวกมันไปให้อาจารย์เลี้ยวให้นางตัดสินใจดีกว่าเถอะ
อ่ะอ๋ออาจารย์เลี้ยวล่ะทำไมนางยังไม่มาล่ะ น่าแปลกแฮะป่านี่มันใหญ่กว้างขนาดนี้เลยกันเหรอนี่ก็นานแล้วนะทำไมยังไม่เจอกับพวกเจ้าทั้งสองอีกนะเอ๊ะเดี๋ยวนะ นั่นมันตรงนี้ข้าเคยผ่านมาแล้วไม่ใช่เหรอนี่มันอะไรกัน อะอะตูคองนี่นี่เป็นสถานที่ฝึกของต้าโจวูเป็นเป็นไปไม่ได้ที่จะมีสัตว์อสูรที่แข็งแกร่งแบบนี้ เป็นไปไม่ได้ อึดอัดใช่ไหมล่ะที่ต้องอยู่ในภาพลวงตานะ <laughs> อ่ะพลังของภาพมายา ขึ้นอยู่กับพลังของผู้ใช้ยิ่งถ้าผู้ใช้แข็งแกร่งภาพมายาก็จะแข็งแกร่งและทรงพลังมากข้าสามารถสร้างภาพมายาได้เพียงแค่กลุ่มทหารชั่วร้ายแต่นางกลับสร้างภาพมายาตู่ของที่แข็งแกร่งได้ ข้าไม่รู้หรอกนะ ว่าพวกเจ้าจะทำอะไร แต่ตอนนี้มันล้มเหลวไปแล้วล่ะ เจ้าจะยอมบอกข้าดีๆไหม ว่าใครอยู่เบื้องหลังของพวกเจ้า เจ้าอ้วนนั้นยังไม่ล้มเหลวสักหน่อย ตอนนี้เจ้าควรจะกังวลเกี่ยวกับสิทธิ์ของเจ้าทั้งสามคนนั้นต่างหากล่ะ ตอนนี้พวกมันอาจไม่มีลมหายใจแล้วก็ได้นะ นี่แม่นางน้อย เจ้ากำลังพูดตลกอะไรอยู่กันนะอ๋อ นี่ข้าก็คิดอยู่ว่าจะให้ศพพวกเจ้าเหลือครบทุกชิ้นดีไหมนะเอ๊ะ นี่ นี่ พวกเจ้า อีสวรรค์ นี่มันอะไรกัน ไอ้หมูตอน เจ้านี่มันไร้ประโยชน์จริงๆ และแล้วพวกเขาสามคนก็ถูกจับไปอย่างราบคาบและสิ้นฤทธิ์
เฮ้ยกาอย่าพูดมากเลยนะรีบกลับไปเลี้ยงไก่หนึ่งพันเจ็ดร้อยที่ไร่ป่า
สงวนดีกว่านะ
ตอนนี้ข้ากำลังโกรธสุดๆเลยละเฮ้ยอันที่จริงข้าพ่ายแพ้ให้กับเจ้าเด็กน้อยนี่ที่อยู่เพียงขั้นหลอมวิญญาณขั้นที่สองชีวิตข้าชีวิตข้าไม่มีความหมายอีกแล้ว
นี่ไม่รู้ไม่รู้โดนจับได้ยังไงข้าก็พอจะเข้าใจนะ แต่ถุงแป้งคุงโดนจับด้วยที่มัน แถมยังอยู่ในสภาพนี้อีกฮ่า
เออเออขนมลูกอมแป้งแป้ง
ฮ่าข้ายอมรับชะตาของข้าแล้ว พวกเจ้าจะฆ่าจะแกล้งอะไรก็เชิญเถอะนะ ข้างั้นเหรอ ฮะ หรือจะทำอย่างอื่นก็ดีนะ เจ้าต้องการอะไรกันแน่ จะจะทำอะไรก็รีบทำทำเถอะ ที่จริงข้าสามารถปล่อยพวกเจ้าได้นะ แต่บอกมาก่อนว่าคนที่สั่งพวกเจ้าให้มาจัดการกับข้าผู้ที่อยู่เบื้องหลังเป็นใครกัน
ฮึไม่มีทางบอกหรอกต่อให้ข้าต้องตายข้าก็ไม่มีทางบอกชื่อของเสี่ยจินหรอก
อ้าวเสี่ยจินงั้นเหรอ อีไอ้เจ้าอ้วน นี่แกโง่หรือยังไงนี่อยากตายมากหรือไงฮะ ต่อให้เจ้าตายสักหนึ่งพันแปดร้อยครั้ง มันก็ยังไม่พอหรอกนะ
เออเออเออข้าขอโทษแล้วก็ไม่อยากด้วยละ
เสี่ยจินงั้นเหรอ ชื่อนี้เหมือนกับข้าเคยได้ยินมาก่อนนะ ว่ากันว่าเขาเป็นที่ปรึกษาของลั่วหรูเทียนนี่นา เสี่ยจุนได้เลี้ยงดูเหล่าทหารมรณะไว้จำนวนมากเพื่อทำภารกิจอันตรายต่างๆ และมันได้สังหารขุนนางของอาณาจักรต้าโจจนมีชื่อเสียงเลยละ
ที่แท้ก็เป็นคนของพวกตระกูลลั่วนี่เองก็ว่าอยู่ว่าอยู่ดีๆจะมีคนที่มาฆ่าข้าอย่างไร้เหตุผลได้อย่างไรกัน
งั้นก็แสดงว่าพวกเจ้าเป็นทหารมรณะที่เสี่ยจินเลี้ยงเอาไว้งั้นสินะ
ใช่แล้วพวกข้าสามคนรู้สึกมีเกียรติมากสุดๆเลยละที่ได้เป็นทหารมรณะของเสี่ยจุนนะ แค่พวกข้าทำภารกิจสำเร็จพวกข้าก็จะได้รับความแข็งแกร่งจากนั้นก็จะได้กลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดบนโลก
อ๋อเหรอใครเชื่อก็โง่แล้วล่ะ
เฮ้ยเจ้าไม่เชื่อก็แล้วแต่เจ้าแต่ก่อนหน้านี้มีทหารมรณะคนหนึ่งต้องไปทำภารกิจฝังเมล็ดพันธุ์ชั่วร้ายเข้าไปในตันเถียนของอัจฉริยะผู้หนึ่งเพราะว่าเขานั้นได้ทำภารกิจอันยากลำบากสำเร็จเสียจินจึงได้มอบความแข็งแกร่งสูงสุดให้เขาตอนนี้เขานั้นได้เป็นแม่ทัพที่มีชื่อเสียงในหมู่ของทหารมรณะเลยล่ะ
อัจฉริยะฝังเมล็ดพันธุ์แห่งความชั่วร้ายชื่อของอัจฉริยะคนนั้นคือหลิวฮั่วใช่หรือเปล่า
เอ๊เจ้ารู้ได้ยังไงว่าเป้าหมายของทหารมรณะคนนั้นชื่อหลิวฮั่วว่ากันว่าเขาเป็นอัจฉริยะในอัจฉริยะที่หาได้ยากในอาณาจักรต้าโจที่ในรอบหลายร้อยปีจะมีสักคนแต่ตอนนี้หลิวฮั่วก็เป็นดังไผ่ลายตราบใดที่เมล็ดพันธุ์แห่งความชั่วร้ายแตกออกมาวันนั้นจะกลายเป็นรุ่งอรุณแห่งการทำลายล้างครั้งยิ่งใหญ่มันจะทำให้อาณาจักรต้าโจวเกิดความเสียหายครั้งยิ่งใหญ่เลยละเมื่อถึงเวลานั้นกองทัพของรั่วตูเทียนก็จะ
ไอ้อ้วนแกพูดพอหรือยังฮะ
อืม
ว่าเออโดนเสี่ยจินทำร้ายจริงๆงั้นเหรอ เอาล่ะก็ถือว่าจบเพียงเท่านี้นะครับก่อนจะจากลากันไปก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด sub และก็กดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจและก็ช่องสำรองของเราด้วยนะบ๊ายบาย ไว้เจอกันอาทิตย์หน้านะ
Started out. Get me out of now.